ไม่ลองไม่รู้
ไม่
ไม่ดูไม่เห็น
ไม่ลองไม่ เอ๊ะ
ไม่ทำไม่
เอ๊ะทำไมเปลี่ยนเนื้อบ่อยจังแก
อ่า
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็น ไม่ทำไม่เป็น ลองทำดูได้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
ลองทำสักหน่อย และจะติดใจ ทดลองดูได้ ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็น ไม่ทำไม่เป็น ลองทำดูได้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
ลองทำสักหน่อย และจะติดใจ ทดลองดูได้ ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
ร้องได้ป่ะเนี่ย
แต่แต่จะร้องให้ฟังเนี่ยฟังก่อนไม่ต้องร้องตามว่าเขาร้องกันแบบไหน
ยังไง
อ๋อ
ไม่ลองไม่รู้
เออ
ไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็น
อ่ะ
ไม่ทำไม่เป็นลองดูก็ได้แล้วจะถูกใจไม่ลองไม่รู้ไม่ลองไม่รู้จำได้ยัง
จำโอ้ไม่น่าจำเลยร้อง
อ่าเล่นพร้อมกันเลยร้องพร้อมกันนะ
เอาร้องพร้อมกันร้อง
อะไรนะ
ร้องพร้อมกัน
ร้องพร้อมกัน
ร้องพร้อมกันหนึ่ง
โอ้ยเหรอ
หนึ่งไอ้นี่ เดี๋ยว
นี่ถ้าเป็นนักดนตรีปวดหัวตายเนี่ย
เอาทำไมพี่
โอ้โหคนเดียวแปดคีย์อะ
ยังไงแบ่งเอาคุณร้องคนเดียวที่คีย์เดียวอะเอาสิเอาสิ
อ่าอ่าไม่ร้องไม่รู้พี่คมร้องอ่ะ
ไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็น
อ่ะ
ไม่ต้องไม่รู้ไม่ดูไม่เห็น อย่าถอนอย่าถอนใจดิ
ตกลง
ควรจำไหมเนี่ย
ก็นั่นน่ะส
ควริจำไหมเนี่ย
เอางี้พี่พี่
ถ้าคุยถึงเรื่องนี้มันต้องนึกถึงเด่นดอกประดู่แล้ว
อ่าป๋าเด่นดอกประดูเนี่ยพี่นี่อยู่กันมาสองคนป๋าเด่นดอกประดูเนี่ยเป็นบรมครูของวงการตลกนะสร้าง
ใช่ ครับ
ถูกต้อง
มุกทั้งอุปกรณ์ทั้งมุกเก็ตต่างๆอย่างอีกมุกอะไรนะพี่มุกอะไรนะที่ผมเคยดูอะไรที่เขาเสกคาถาอะไร
อะไร
ที่ ผมเคยเคยเคยดูแต่ไม่เคยเล่นอ่ะ
โอ้ยแกเล่นหลายอย่างเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนว่าแกจะเล่นอะไรบ้างอะไรบ้างที่
อ่า อ่า อ่า
ที่ค่านิยมของแกตอนที่แกเล่นเอ่อเป็นเด่นดอกประดู่เนี่ย
อ่า ครับ
แล้วแกก็อยู่หลายวง
อ่า
แม้แกอยู่วงไหนก็แล้วแต่ที่ขึ้นชื่อลือชาคือเรื่องราวของการบุหรี่
บุรี
นี่
บุหรี่เสกเข้าปุ๊บพอจะรู้รับปุ๊บอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมุกมายากล
ใช่มุกมายากล
อ่า
บุหรี่หายไปหายมา
แล้วก็ บุหรี่หายไปหายไปหายมาหรือไม่ก็อุปรากรจีน
อ่า
ครับ
อืม
นี่เดี๋ยวผมจะดำเนินการให้ได้เลยไอ้เรื่องอุปรากรจีนเนี่ย
ครับ อ่า
ดื่มน้ำชาแล้ว ฟู่
ถ้วยลอยไป
อ๋อ
ถ้วยลอยไปหาอีกคนหนึ่ง
อ่า
อืม
นี่คือเด็ดดอกประดูหรือไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นไอ้เรื่องการถ่ายภาพ
ครับ อ่า
ค่ะ
นี่ก็เด็ดดอกประดู
ครับ
เออ
ใช่ไหม
ไอเดียเขาดีมากเขามีความคิดที่เลิศหรู
เออ
เลิศทำแมนแตนเลย
ใช่ชอบเล่นประทัด
เออ เออ
นี่ไง เอาจริงๆเขาเขาเคยเป็นหัวหน้าวงดนตรีด้วยนะ
ฮะ โอ
เออ้
เออหัวหน้าวงดนตรีเด่นดอกประดู
ใช่ใช่ เคย ครับ
เวทีลอยฟ้า
ดีใจละไม่ได้เจ๊งเออเออเออเจ๊งไปก็แท้เฮ้ยโอ้ยจำ
เจ๊งเออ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 เจ๊งได้เจ๊งมา
ไอ้
ติดเก่าติดเก่า
ไม่ที่พูดเนี่ยผมอยากดูมุกไงมุกอะไรที่ผ้าคลุมหัวน่ะ
อับดูเลย
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยมุกเนี่ย มุกเนี่ยมุกเนี่ยมุกเนี่ย
อ๋อ
โธ่
เนี่ยมุกเนี่ยตลกก็จำผมก็เคยจำมาเล่นเล่นผิด
อับดูเลยเอ้ยผู้หญิงรู้จักเออรู้จักผู้ชายรู้จัก
อ่า อ่ะ อ่ะ
อ่ะ
เออ แล้วก็ถามนี่อะไรเออเอออับดุลก็ตอบ
อ๋อ ก็
ตลกรุ่นใหม่ก็เอามาเล่นเยอะ
เอามาเล่นบางคนก็เล่นผิดเล่นถูกผมก็เคยเล่นก็เล่นจำผิดจำถูกก็มี
ครับ ใช่ไหม
เออนี่นี่อยู่กับป๋าเด่นอยากจำต้นฉบับไหนไหนลองเอาเอาเอาผ้ามาทำอะไร
เอาเอาเอา
เอาผ้ามาทำอะไร
เอาเรื่องกูดิ
เอาเอาเอามาทำอะไร
อ่ะจะถามทำไมอ่ะ
อย่ามาบอกว่า
ก็เห็นเอาผ้ามาลองกลัวเปื้อนหรือไง
ไม่ใช่จะให้กูมากลลอยหรือเปล่าเนี่ย
เอามาทำอะไรอ่ะ
ก็ถือไปเฉยๆ
เอา
เออ
ก็ ไหนลองลองมุกอับดุลลองยังไงมันมีคาถาด้วยไม่ใช่เหรอพี่
ดูเนี่ยเดี๋ยวจะเล่นให้ดูไง
เอาเอาเล่นเลยเล่นเลยเล่นยังไง
เออเพราะคือมันต้องสะกดจิตก่อน
อ๋อต้องมีสะกดจิตก่อน
เออ
ต้องมีเรียนวิชามา
เขาเรียนนี่เขาเรียนมา
เนี่ย
เอาเอาลองลองลองดูผมจะดูจะได้จำ
นี่เออ เอาเอาฮิปฮอป
อ่า เอากระโถนไหมกระโถนไหม
โอ้โห
อ๋อคือกระโถแล้ว
โอ้โหคนบ้าเลยเกินกระโถน
โหกินนะกระโถนบ้าพอจริงเชียว
เอาแล้วว่าเราต้องดึงวิญญาณเขาออกจากร่างก่อน
นั่น
โอ้ดึงออกจาก
เอา ดึงร่างของอับดุลเนี่ยออกก่อนแล้วอับดุลจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราถามที่เราจับที่เราต้อง
อ๋อ อ๋อ
เออมันต้องอย่างนี้ครับพี่เชษ
เอาลองลองลองดูพี่ลองดูอ่ะ
ฮิปราปตะฮิฮิปราโปโฮปเรหปตะกิโบโฮปเรเฮปูหปราหะฮิโบ
เอ้าพี่คม
ตอนนี้อยู่ใน
พี่คม
ไม่
ฮะ
อ้าวไหนบอกดึงวิญญาณออกไปแล้วโธ่
เอ้า
เออมัน
เขาเรียกก็ไม่ต้อง
มันเฮียนะ
เอ้า
ไม่ต้องผมเรียกคนเดียว
โอ้คนอื่นเรียกไม่ต้องหันใช่ไหม
อุ้ยอย่ามาทักสิ
โอเคโอเคโอเค
เอ
เออ
เนี่ยเราก็ไม่
อเขาอยู่ในภวังค์อยู
อ๋อ่เอาละพี่สะกดจิต
โบฮิปราปติกาบุฮปเรโฮบารากาติกาบารากาตาฮิโบเนี่ยอับดูเลย
เอ้ย
ผู้หญิงรู้จัก
รู้จัก
ผู้ชายรู้จัก
รู้จัก
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
อับดูได้
เอ้ย
ที่ถืออยู่ในมือเนี่ยอะไร
พวงกุญแจ
เป็นไงเป็นไงทำไมรู้อ่ะ
โอ้โห กูเห็น
โอ้โห
ก็เห็นนะ
ก็เห็นก็ตอบได้เนี่ยโอ้ดิ
ก็ใช่อ่ะ
อ๋ออย่างนั้นก็ต้องเอาผ้าคลุม
อะ
นี่ไง
ผมต้องเอาผ้าคลุม
ครับ
อ่าพี่ไม่ไหมอ่า
อ่าถือนี่ไปก่อนอ่าต้องเอาผ้าคลุมแล้ว
อ่า เอาผ้าคลุมผ้าคลุม อ๋อมันต้องใช่ผมเคยรู้ว่าผ้าคลุม
เออก็นี่ไง
อ่า
มันถึงได้เมื่อกี้มันต่อเนื่องกันมาเอ้า
อ่า
เอาทรงอะไรดีครับ
เอาลานบินนะแค่หูด้วย
ได้แค่หูด้วยนะ
คนละมุก ไอ้นี่มุกตัดผมเออเออ
อ๋อเหรอ นี่ต้องคุมอย่างนี้ใช่ป่ะ
อ๋อ
นี่
แล้วก็สะกดจิตเหรอ
แล้วก็สะกดจิตแล้วไงอ่ะเดี๋ยวสะกดจิตอีกรอบหนึ่งตอนนี้ผมจะเอาร่างเอาร่างมีร่างแต่วิญญาณเนี่ยเขาหลุดลอยไปแล้ว
อ่ะสะกด อ๋อคือร่าง
เอาร่างของเอาวิญญาณของอับดุลเข้า
อับดุลมาเข้า อ๋อดึงวิญญาณพี่คมออกไป
ใช่
เอาลองลองลอง
คมอะไรนะคม
คมคมละบวย คมซุปเปอร์โจ๊ก
โอเค อ่ะฮิปราปตะปริหปตกปตกิหมาตากาดกตะฮิปะนี่ถามอะไรตอบได้
จริงป่ะ
จริง
ให้ผมถามได้ไหม
อะไร
อับดุลเลย
เอ้ย
อับดุลเลย
เอ้ย
ตามมา
ตามแล้ว
เออเออเออ
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
ที่พ่อถือนี่อะไร
ขวดน้ำ
เฮ้ย
เป็นไง
โอ้โห
สุดยอดเลยกระซิบ
เฮ้ย แสดงว่าวิญญาณอับดุลเข้าจริง เดี๋ยวลอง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 อย่าง อับดุลเลย
เอ้ย
ตามมา
ตามแล้ว
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
ที่พ่อจับนี่อะไร
ถังขยะ
เฮ้ย
เป็นไงเชื่อเชื่อยังเชื่อเชื่อยังเช่
โอ้โห เชื่อแล้วพี่นี่คาถาตาเด่นเลยเหรอ
เชื่อยัง ถามต่อได้ถามต่อ
ถามถามต่อได้นะ
ได้สิ
อับดุลเลย
เอ้ย
เออ
ตามมา
ตามแล้ว
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
ที่พ่อจับนี่อะไร
ต้นไม้
เฮ้ย
เอ้ยเป็นไง
โอ้โห
นี่ไม่นี่นี่
นี่เป็นเพราะ คาถาพี่เลยใช่ไหม
ก็ใช่อ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
ถามอะไรอีกก็ได้
อับดุลเลย
เอ้ย
ตามมา
ตามแล้ว
ไปไหน
ไปทางนู้น
ทำไมต้องไปทางนี้
ไม่ผมจะไปเรื่องของผมนี่
อะไรวะ
ยังมาขวางเลยโทษผมจะถามสดๆอับดุลเลย
โอเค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 
เอ้ย
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
อับดุลเลย
เอ้ย
ตามมา
ตามแล้ว
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้ อย่าไปไกลมองไม่เห็น
เฮ้ยทำไมเขาบอกไปไกลมองไม่เห็นล่ะ
โอเคโอเคโอเคเอาเอาเอานี้แล้วกันเอานี้เลย
อ๋ออับดุลใหญ่ไหม อับดุลเลย ตามมา
ตามแล้ว
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
ที่พ่อจับนี่อะไร
เรื่องออกกำลังกาย
เฮ้ย
โอ้ยเป็นไงเชษ
โอ้โห
เป็นไงโอ้โธ
เฮ้ย
่
ขนาดนี้ใช่เหรอ
โอ้โธ่
อับดุลเลย
เป็นไง
ตามมา
ตามแล้ว
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
ที่อยู่บนเสานู่นอะไร
ไหน
อยู่บนเสานู่นน่ะ
ไหน
อยู่บนเสานู่นน่ะ
รูปปั้นทุเรียน
เฮ้ย โอ้โห สุดยอดเลย
เชื่อยัง
เชื่อแล้วพี่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างอย่างอย่างอับดุลเลย
อะไรกัน
เอ้ย
ตามมา
ตามแล้ว
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
ที่พ่อถือนี่อะไร
หมดแล้ว
จะหมดได้ไงถืออยู่เนี่ย
หมดแล้ว
ไม่มีหมดเนี่ยโรงงานเขาอยู่บ้านแพ้วเนี่ยถือทั้งสองอย่างมันจะหมดได้ยังไง
หมดแล้ว
ยังไม่หมด
มันมีทั้งดินทั้งปุ๋ยนะอับดุล
เออเนี่ยทั้งดินทั้งปุ๋ยเนี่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 ยไปให้แล้วนะเนี่ย
เฮ้ย ตอบให้ดีๆ
ดูเลย
เสียชื่อพ่อนะ
เอ้ย
ที่พ่อถือเนี่ยอะไร
หมดแล้ว
ไม่หมดเนี่ยทั้งดินทั้งปุ๋ยเนี่ยโรงงานอยู่บ้านแพ้วมันจะหมดได้ยังไง
ก็เอ็งเขียนว่าหมดแล้วเนี่ย
โอ้
มันหมดแล้วอ่ะ
หมดแล้ว
เออเอ็งไม่ได้เขียนว่า
โถ่เอ้ย
ปุ๋ยดิน
เอาเอาทำไมของดีๆทีมงานไม่เขียนใส่เข้าไปเนี่ย
นั่นสิ
เออเนี่ย
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ต้นฉบับนั่งหัวเราะใหญ่เลยเนี่ยเนี่ยคนเขียนใช่ไหม ชอบ
ดูแกล้งเฉยเลย
อ่ะ
เอาแล้วถ้าเกิดเนี่ยแกเขียนหมดแล้วถ้าเกิดเขาอยากได้ดินจะทำไง
เออเนี่ยทั้งดินทั้งปุ๋ยเนี่ย
ก็ไม่ยากอะไรก็มีตัวเลขขึ้นให้เป็นโทรเบอร์ไง
อ่ะ เบอร์โทรศัพท์
โทรศัพท์ได้ไม่ลองไม่รู้เนี่ยเป็นดินเป็นปุ๋ยที่ดีปุ๋ยคอกก็ดีครับนะครับแล้วก็ภายในเนี่ยเขาอุดมไปด้วยอาหารพืช
อ่า อ่า อ่า
อ่า
อืม
ไม่ใช่ว่ากะเลกะลาดไปเอาดินที่ไหนมาไม่ใช่ต้องเป็นดินบ้านแพ้วแล้วก็เป็นมีแกบมีนู่นมีนี่อะไรอีกหลายอย่าง
อ่า เออ
ครับ
อืม
ไม่ใช่เฉพาะ ดินอย่างเดียว
อ่า
เออแล้วเป็นดินที่ร่วนซุยหมายความว่า ดินไม่แข็งดินไม่เป็นดินดาน
ครับ
เวลาเราปลูกต้นไม้เนี่ยน้ำจะไหลลงปุ๊บอาหารทางพืชจะไหลลงปุ๊บไส้เดือนจะอยู่บ่อย
อ่า
อ่าไส้เดือนจะอยู่เพราะอะไรเขาต้องกินต้องชอนต้องชัย
อ๋อเพราะดินมันไม่แน่นดินมันร่วนซุย
ครับ
ใช
โอ่
เห้มาะสำหรับที่จะปลูกต้นไม้ใบหญ้านะครับแล้วไปไปเป็นไม้เลื้อยหรือไม้ประดับ
ทำให้ ครับ เออ
ครับ
อันนี้ใช้ได้เลยครับดินไม่ลองไม่รู้
ครับ
ฝากไว้ด้วยกันแล้วกัน
นะครับ ติดต่อแม่ตือได้เลย
แม่เตอกับคุณสุภกิจเบอร์
ตามเบอร์
ครับ
โทรอยู่ข้างล่างแล้วนะมีเบอร์โรงงานแล้วนะเบอร์แม่เตอด้วย
นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝาก
อ่ะ
คุณคมระบวยด้วยนะครับ
คม
คมเป็นป่วย
คมเป็นป่วยโอ้โหเป็นปมอีก
โอ้ย โอ้ยคมซุปเปอร์โจ๊ก เออ
ไปเจอกัน อี พี หน้าครับ
ครับผม